สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ มาชมการให้กำลังใจของบอสแบบหวานๆกันเลยนะคะ เป็นช็อตเด็ดมากๆค่ะ รับรองนะคะช็อตนี้สลบแน่นอนนะคะ กรี๊ดสลบค่ะ ข้างเวทียังกรี๊ดกันสนั่นเลยนะคะแจ็คกี้ทำดี
ครับพี่น้องครับมีทั้งในของ
มากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ชัดเจนชัดแจ๋วค่ะขอขอบคุณคลิปดีๆจากแจ็คกี้ผีบอยากนะคะ
นั่งหลัก หมอลำใจเกินร้อยนำมาสมโภชประดับเกียรติในงานสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณท่านประธานอำนวยจากคณะผู้นำฝ่ายปกครองทุกท่านครับขอบคุณคณะผู้จัดให้ความเมตตากรุณาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับพร้อมกับน้องแอนอรดีมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ฝากกดติดตามแจ็คกี้ผีบอยากและไปชมคลิปเต็มๆได้ที่ช่องแจ็คกี้ผีบอยากค่ะ เรามาชมความหวานชมช็อตเด็ดกันต่อเลยนะคะ
พระอาจารย์ใหญ่พระครูสังวรโพธิวัฒน์นะครับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับน้องแอนอรดีครับรู้สึกเป็นเกียรติ และเป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันนี้ครับเข้าสิพักข้างล่ำเลืองไปพี่น้องครับศิลปินนางเอกสาวเมืองหมอแคนน้องแอนอรดีเดินทางมาฮอดด้านหลังเวทีเป็นทีเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วที่สิออกไปมอบความสุขให้พี่น้องด้านหน้าเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินนางเอกสาวเมืองหมอแคนน้องแอนอรดีครับ
เปิดไป มาเปิด คือบอกแห้งมันกับบอกเลยเปิด ทำเสร็จ มาสิตมแหม เสิร์ฟให้แหม แม่นมดูแลนะคะขากางเกง บอกเนี่ยหรือว่ามาเป็น โอ้ย ให้กำลังใจจีนี่โอ้ย มันมาทันหอดหน้าเวทีอยู่ โอ้ย อ๋อ สนา ฮะ